พริกขี้หนูใจปางต่างกันได้สองแดดนี่แล้วโคเสื้อหนูครับลูโดดพริกขี้หนูคือเดียวได้ครับโคเสื้อนี่แหละครับยอดมาคิดครับโอ้ก็มีแห้งก็มีหอมกันเด้อพี่น้องมีแซ่บเลย โอ้แห้งแล้วพี่น้องแห้งแล้วบัด สีสันมันก็ได้การแล้ววะ ผักที่เตรียมไว้ ยอดมาคิดแซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินโคหนูแซ่บๆเด้อครับผม ลูโดด โอ้คักแต่ว่า สุดยอดเลย
สวดซ่ามอกอครับผม
มาเด้อ แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กำลังว่าจะตำเจียวครับพี่น้อง โซ่พักก่อนนะมื้อนี้ ว่าละตำพริกขี้หนู พริกขี้หนูใจปางต่างกันได้สองแดดนี่แล้วโคเสื้อหนูครับแล้วก็ลูโดดก็เป็น ลูโดดพริกขี้หนูคือเดียวได้ครับ
โอ้
ยอดผักพริกขี้หนูครับมื้อนี้โคเสื้อนี่แหละครับยอดมะขิดครับมื้อนี้ เบอร์มะกรูดแน่ผักชีหอมน้อยแน่น้อยนึงกับหอมแบงแน่หอมหัวแดงกระเทียมครับเครื่องปรุงครับนี่ ดับแรกละฝานตะไคร้ซะก่อนมีท่านได้ฝานตะไคร้ลืม ซอยโฮซิคือตำก็เด้อพี่น้องบัดนี้ตะไคร้นี่แหละครับ
อีนี่มันก็โตดำเนาะมันก็สิอ้ำทำอยู่แหละ
เรียบร้อยได้พี่น้องบัดนี้เรามาคิดลงไปตำซะก่อน
โอ้
พริกขี้หนู มีมาคิดอันกะเหรี่ยงผสมอยู่หน่อยนึงหมะนึง นี่ยายปางปูเองเด้อพี่น้องเพิ่นกะมันสุกแล้วก็ปิดตะไว้มื้อนั้นมื้อนี้มื้อละกำละกอบครับ แห้งพอดีตำได้แล้วละ โคหนูเซอ มาคิดพริกขี้หนูกันนะโอ้คือกรอบดี
โอ้โห มาตรฐานนี่ลีครับโคตรอะ
สุดยอดเลย อันนี้ก็โอ้โหซิเคอร์ลงไปครับพี่น้องตำเสือเดียว เบอร์มะกรูดนำเบอร์มะกรูดเรามีซอยตำเสือเลยละ เพิ่มมันหอมเฮาเดียว เอาเส้นขางเล็กลูกยังละตำแน่น หอมแดงครับพี่น้องบัดนี้ต้องผ่าซะก่อนมันยังมีค่อยอันนี้ คันเอาลงไปเลยก็พลิกหน้าพลิกหลังอยู่ซอบละได้สนะ ก็น่าว่า ผ่าครึ่งซะก่อนมาตำง่ายพี่น้อง ก็มีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมครับพี่น้องละตำเสียเดียวนะ ปอกไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ให้ฟงอยู่นี่ก็ได้ มีที่ตำเละคักกระดอดครับหัวหอมกับกระเทียมครับ
นี่พี่น้อง
นี่โคหนูครับพี่น้องโคหนูนี่ฝากไว้เรียบร้อยได้มั้ย
ได้หนูมาแต่นำผู้ใดครับพ่อครับ
ซื้อนำ น้องกี้ตัว
โอ
น้องกี้เพิ่นไป
้
หาเพิ่นไปหาสะเหล่าโตะเพิ่นก็ได้มาเมื่อละหลายตัวอยู่เด้พอดีเพิ่น
อ๋อ
แวะมาขายเพื่อ ก็ดีตัวนี้สัตว์กำลังขึ้นเยอะพอดี
จักบาทนี่ครับพ่อครับหมอนี่
สองตัวนี้150แต่เพิ่นก็เอานำพอ140หนึ่งดอก
อ๋อลด10 บาท <laughs> ของซื้อของหาขาย
พิเศษพิเศษ <laughs> นะ อ้าวคือมีเอาเต็มเลยเนาะ
มีลด10 บาท
<laughs> เอาซำนี้ละไอ้น้อยเพิ่นว่า
คนกันเองครับผม
ปลาเดะครับนี่ปลาเดะปลากระดีปลากระเดิดนี่แหละครับแต่ใส่แต่น้ำมันนะครับ เสิร์ฟกลมเสิร์ฟแกงต้องใส่น้ำมันคันเสิร์ฟตำเสิร์ฟเมงก็จังใส่ตอนครับพี่น้อง เอาจาก
ขอหนู
สองจอมก็พอแล้ว สองจอมสองจอมมีเต็งคักไปเลย อย่าลืมเสิร์ฟไว้ก่อนสู่รส ซอสโสดพี่น้องสู่รส
อายิโนโมโตะ ถ้วยแดง
เกลือครับพี่น้องบ้านนี้ สับนี้ก่อนอย่ามันเค็มครับพี่น้อง
น้ำปลาใส่บ่ครับพ่อครับเห็น
เสิร์ฟจักหน่อยอยู่ดอกลูก
โอ้
เสิร์ฟมันครบเครื่องกันนะอย่างละเล็กละน้อย เค็มละแค่ไม่ได้เด้
ขึ้นขัวเนาะครับบัดที่นี้ครับ
โอ้ยว่ามันครบแล้วได้หนอบานนี้
แม่นครับครับ
แล้วทอดเราไปโคแล้วบานนี้
ไฟแบบร้อนๆเลยครับ
เดี๋ยวเราขลุ่นให้เครื่องปรุงมันเฮาก่อนพี่น้อง โคหอมๆสักวันเด้อพี่น้องมันยังแซ่บโคน
ลมพัดเย็นสวยๆครับผม
เครื่องปรุงเฮาเรียบร้อยแล้วบัด
นะ หมอใบนี้ขึ้นแน่นอนนะ
หมดแล้วเด้อ
ใต้ว่าหมอยใบนี้สิเดือดซ่าครับผม
ต้องขลุ่นไปเรื่อยๆเด้อครับก็ซ้ำมันละไหม้ทางก้นมัน มันหยอดน้ำจากหน่อยเนาะโคเบิ่งสักก่อนห้ามีแต่ยอดหนูมันแน่นะเลยมีหยอด หรือว่ามันละก้อยออกมา นี่พี่น้องกำลังบีบมันออกมาครับ
พ่อไม่ได้เติมน้ำเลยแม่นบ่นะครับ
เมื่อนี้มีที่เติมเลยเอาแบบมีลมก็น่าเห็นเขา ตอน ไปโคนะมันเห็นมันเป็นมันโอบน้ำเนื้อน้ำหนังเขาโคไปมันมันก็ค่อยบีบออกมาหม้อก็ละมีแห้ง โคจนมันแห้งจนหอมคนเด้อพี่น้องมันแซ่บโคหนึ่ง ว่ามีพิษและยามเลยก็ได้คักทุกยาม โอ้แห้งแล้วพี่น้องแห้งแล้วบาด เสิร์ฟน้ำกันได้บาด
อุ้ย นี่นะครับต้องคั่วให้มันถึงแบบนี้แหละครับผม
หอมขนาดเลย
ความหอมมันยังแบบ
พอดีเราดูน้ำสนุก
ถึงครับ
พอดีเนาะสำนี้เนาะพอดีอุจุ มันสุกมันแห้ง แต่ก็สุกเคยจะเต็มร้อยแล้วล่ะครับพี่น้องโคมาตั้งถึง ฝากคางมอจังหน่อยกันเด้อ ความนัวมันอยู่ในนี้สิ เวลาโคไปมันก็ฟงไป รายการบาน ฝาหม้อแม่นฝานี้อยู่บ่ลูก โอ้มีแม่น ฝานี้น่าจะแม่นฝานี้
โอ้
ลงโตมาก
สวัสดีค่ะ ฮ้อนแดดคักพี่น้อง สิตำบักหุ่งเด้อนี่
แดดๆจั่งซี้นี่ต้องกินตำบักหุ่งครับผม
แม่ใหญ่แม็กเลาว่าเอาที่เผ็ดๆเลาว่า
ตำบักหุ่งเผ็ดๆนัวๆครับ
แซ่บๆได้
จักละ ก็สิแซ่บอยู่นั่นล่ะ
น้องซุมปลาแม็กลงมากินข้าว
ไปเอิ้นเพิ่นมา
อันนี้ปลาแดกซิลิพอนครับผม หอมบักนาวห่วยๆครับ
ตำบักหุ่งบ้านนอกบ้านนอก บ่มีเครื่องปรุงหลายดอกพี่น้อง
คันแม่นแบบว่าทะเลนี่ก็ใส่ใบหยังก่อครับแม่ครับใส่ใบกระเทียม
แม่นยามนี้เราบ่มีใบกระเทียม
นี่ครับตำบักหุ่งบ้านๆครับผม ฝีมือแม่ปางครับ
สูตรบ้านบ้านมัน
หอมบักนาวห่วยๆครับ
โอ้ย สีสันมันได้การเลยวะ นี่พี่น้องเราเสิร์ฟผักแล้วเด้อบาทนี่ ผักที่เตรียมไว้ ยอดมาคิดแซ่บนี่
ยอดพริกเน้นๆเลยครับ รอบนี้พ่อน้อยบ่ได้ใส่ผักใส่ครับผม
มื้อนี้เอาแบบหอมๆนัวๆแซ่บๆพี่น้องเด้อ ไม่ได้เอารสขมมื้อนี้ โอ้งามเลย จากนาทีกว่าๆก็ปรุงได้ละ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินโคหนูแซ่บๆเด้อครับผม อยู่โดด ครับบ่พี่น้อง
หนู ใส่ยอดพริกขี้หนูครับผม
สุดยอดเลยได้หมู หอมแต่ว่า ละปงแล้วครับพี่น้องบัดนี้สุก มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมื้อนี้มากินโคหนูครับ โอ้คือครับแต่ว่า สุดยอดเลย
สวดสร้างหมอกเกาะครับผม คั่วหนูใส่ยอดพริกขี้หนู หอมกระแสบขนาดเลยครับ
ไอ้อินเด้
มื้อนี้พี่น้องมากินน้ำหลายคนครับพี่น้องเราได้แบ่งซะก่อนก็มีป้าแม็กเพิ่นมาทำงานนำ
เป็นหนูแดดดี
เนื้อแดดเดียว
ฮ้อนเด้ ฮ้อนลม มันน่ะบอกให้เรากินกล้วยแล้วก็บ่กินเพราะงั้นไปซะนี่ก็ได้
โคหนูแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง
อือ
FC ทุกคนทุกท่านครับ
จะได้ไปสีเขาแล้วพ่อใหญ่น้อย
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินโคหนูครับมื้อนี้
มาจ้ามา
ครับลูกโดดแดงๆนี่แหละ
โอ้ยพริกขี้หนูเลยครับผม
โอ้อันนี้พันมีเอาสูตรใส่พี่สัก คนละบรรยากาศตัวนี้
เป็นยังไงก็ได้
คนละอารมณ์
เลยปลาแม่เฮากินเลย
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
ข้าวเหนียวจำน้ำ
ก่อนมาแน่เอ็นอีกอันนึง
ส่วนกับถ้วยมาน้ำถ้วยบางๆเนาะ
สุดยอด
กูไปนั่งทั้งยาปัง
ยอด
อยากเป็นประธาน
เบิ่งแหน่พี่น้อง
เอานี่เด้เอา
โคเสือยอดมาคิดได้มื้อนี้
กินกิน
โอ้หลายหน่วยเลยนะครับพ่อครับ
เอาละเด้
เค็ม
มันอ่อนๆแล้วลูกเอาละ
มึงสิไปใส่ไปเมื่อ
โอ้โหพริกขี้หนูหน่วยวะ
พอดีแซ่บ
บ่ต้องเข้าไปนอนในหันเลย
แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับแซ่บ
นี่โหลดเขาแก้น่ะนะ
จองไอ้น้องครับ ดิน
มันก็บอมบ่
มาดีเลย
สวัสดีเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทีหลังเด้
เนี่ยใส่สุดสั่ง
มันทุกจางเลยมันนี่
ตำมะฮุ่งฝีมือยายปัง
มีบุญวาสนาพ่อใหญ่น้อยว่าเพิ่นว่าหลานเพิ่นได้ใส่ขี้สาง ได้นุ่งสูทสาง
อืม มันมีจีสางมันนี่
อืม
จีสางแข่งแดด
แต่เขาก็ตั้งเขาบ้าน อุ้มดูอุ้มหลานเต็มหลอดเตอท้องสร้างเนาะ
อย่าไปเคิร์มันเด้อ
โอ้แต่ผมประกาศหลอดเลยเยอะเลยครับ
ยางห่างเธอมัน
เห็นเนื้อข่าวตำเอาบาทเดียว
สูงเฮาอันรอดไปแล้วมัน มีบลงหัน
อันนี้ไปเฮ็ดให้ไอ้หยังเห็นเขา
หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง
แห่นาค
พอเรื่องสร้างครับ
ไว้ใจบ่ได้เด้อพี่น้องสร้าง
อย่างตกมันบ่
เฮ้ยมันก็มีโอกาสอารมณ์มันสูญเสีย
บอกอันนั้นมัน
นิดหน่อย
มันฮ้อนแหม
เพิ่นเอาไปแห่นาคบอก
มันสิตกมัน
บัดนี้มันดิ้นเครื่องเสียง
อ๋อข้าวบอกครับแม่ครับ
แม่น
อืม
เหยียบคน
อื
ลงทานลงเทินนี่ <laughs> มุนเอเรีย
เด้อแม่กินตำบักหุ่งน้ำมื้อนี่ผัดหมี่
เฮียหมูเฮียเมฆ ร้านข่อยได้กินแล้วบ่พันนี้
ไปออกไป
เอาไปให้ละ
เอามาแล้วบ่
แล้วออกไปว่าหัน
ตัวมันรับ
โอ้ไม่ได้กินโคนหนูแต่เหิงรู้สึกแซ่บ
รับแล้ว บ่ค่อยมันมันได้แท้
ผู้ไทยเอาหนูพลมาเฮิน
มันพอดีแซ่บ พอดีมีความหอม
กระดูกแข็งเลย
หมูใหญ่แล้ว
พี่เอ็นเนี่ยพี่เอ็นหมายถึงว่า
เอาหนูมือเจ้า ตาแท็กกันมาพี่เอ้ย
อันนี้ก็แซ่บอยู่เด้อผัดหมี่ร้านเพิร์แต่มันต้องเป็นรังอาหารครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลัง
เอากินกับตำบักหุ่ง
แซ่บกับโคหนูอยู่ เสื้อกับยอนมาคิดในห้าวเดียวครับ
คือว่าใส่หยองผงชูรสนะมึงนะงามก็ดอก
ยาวรอบหน้า
จักหน่อยก็พอตอนล่ะให้มันเป็นหอม
ไปพัดน้ำมันน้อย
แซ่บอยู่ใส่แล้ว
อ๋อรักษาโรคเกา
เดี๋ยว
เย่าไปเกาก็มีไหมเลย
สองเทีย
ดีละ
ดีแล้ว
ดีแล้วมันเนาะมันดีนั่นล่ะ มันยังมีมา
เอาไปลองมือได้ปะแม็กเลย
เคยเอาพอโดกินกันนะ
ไอ้ดีเลย
โอ้ยพัดน้ำมันหอยเยอะกิน
เป็นยอดงามๆมึง
ท่านมาให้ลวกก่อนนะ
จักเขาว่าพัดน้ำมันหอยก็แซ่บ
เกาหยอดได้
ให้ว่าแซ่บมันกรอบดี
กินเกินไม่ได้เด้
ถ้าไม่ได้ปิ้นเลย
เอาต้องเผ็ดเนาะ
เป็นแต่เพชรแต่หน่วยนี่
เอาโลดเอ็มบ่เผ็ดดอกย่าน
มันละเมิดอารมณ์กินเข้านะ
แฮนก่อนได้อพี่น้องเลยขออนุญาตแฮนโหหนูก่อน
เอาหน่อยมาหัว
แข็งโปกเลยมาคิดมีกาแล้วค่ะรุ่นแข็งๆเลย
พริกขี้หนู
ลองชิมดู เว้น
ลืมอยู่ หมูสองถุงลงมาไว้
นี่นะ
เอาลงมาแบบเพียนเลยเด้อ
เอาไปให้ เอาลงไปให้เลยขึ้น เอาเลยขึ้นทอด เอากินดูละ
เอาเลย
ไอ้ตาไว้เมื่อวาน
ข้าวแซ่บคือเก่าฮะ
เขาก็เลยทอดกิน ต้มอย่ามืดหัน
มองลิ้นมันแห้งแซ่บเลยลิ้นหนู ติดดูน้ำ
ยำดังกรอบๆมาเรียนนอนบ่
คุณหน่อยใส่น้ำหน่อยก็บ่
เบิ่งหมอปีนแม่สั่งงานเหรอ
มารีบวะ
ขึ้นข้าง
คือว่าขึ้นมาเสียวนี่เป็นเปลี่ยนใหม่ไปหลาย
เป็นใหญ่ขึ้นอีก
ลงอ่างน้ำ
ปีนแล้วก็เร็วมาเบิ่งเฮา
เราเป็นเลียดใด ดีเจอ
ปีนไหวแท้ซั่นดอก
จักหน่อยกัน
6-7 เดือนนี่พอแล้วแล่นยง
นี่ก็ห้องซื้อแล้ว
เอ็นเอ็นที่ไหนวะเนาะเอ็นเนาะ เอ็นเน็ตเอ็น
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ
อุกอังเลยได้ข่อยก็ได้
ที่ ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับมาเด้อครับมากินโค้หนูน้ำเดียวน้ำกันครับมื้อนี้แซ่บขนาด
ยังหลอกห้องไปเลย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ครับ
พัดมีตำมะฮุ่งครับเป็นแนว
ะ
มาเลยครับ
แซ่บๆอาหารเที่ยงมื้อนี้
มาเด้อพี่ตุ๊กเอ้ย
แซ่บไม่ใช่หอเวลาเรา เสิร์ฟพี่น้อง
พากันแสบจัง
ยามนี้ หนูยามนี้ หายาก